ผู้ปกครองนะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ มาปรึกษาให้แชร์เรื่องว่าถ้าแบบน้องเรียนเภสัชอยู่ปี 4 ปี 5 แล้วเนี่ยตอนนี้ ในอนาคตเนี่ยเรื่องของการทำงานเนี่ยนะครับว่ามีตำแหน่ง ในการบรรจุเป็นข้าราชการไหม ข้อมูลของทางราชการเนี่ยคือตำแหน่งเภสัชกร ในการบรรจุใหม่เนี่ยไม่มีแล้วนะครับเป็นตำแหน่งที่มีชื่อว่าพนักงานราชการปีที่แล้วเนี่ยล่าสุดปี 2566 แสดงความจำนงใช้ทุนกันเข้ามาตำแหน่งว่างมี 350 เข้ามานะฮะ 200 กว่าตำแหน่งเพราะฉะนั้น อีก100กว่าตำแหน่งและก็จำนวนหลักพันคนเนี่ย ไม่ได้สนใจที่จะเข้าสู่ระบบนะฮะเนาะประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 คือทางแพทย์ทันตแพทย์ผู้ประสงค์เข้าสู่ระบบเนี่ยก็น้อยกว่าจำนวนที่ว่างรับและนะครับตำแหน่งบรรจุของข้าราชการก็ลดลงเรื่อยๆเช่นเดียวกันเรื่องของสำนักงบประมาณนะฮะเรื่องของอกพ.นะฮะต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงสาธารณสุขจริงๆแล้วนะฮะในสายงานของเภสัชกรเองเนี่ยเมื่อเราเรียนจบมาแล้วนะครับก็ จะสามารถทำงานได้หลากหลายสาขาเนอะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาที่กรุงเทพมหานคร นะครับมีกรมอื่นนะฮะที่ไม่ใช่กระทรวงสาธารณสุขเนาะมีกรมการแพทย์ในห้องวิทยาศาสตร์เป็นอาจารย์ตามคณะเภสัชศาสตร์ในแต่ละมหาวิทยาลัยที่สังกัดกระทรวงศึกษาธิการโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนะฮะที่สังกัดคณบดีมหาวิทยาลัยหรือทางสายเภสัชกรร้านยานะฮะที่มีทั้งร้านยาเอกชนร้านยาเดี่ยวร้านยาเชน นะฮะโรงพยาบาลเอกชนผู้แทนยาโรงงานอุตสาหกรรมว่าจะเปิดร้านขายยาเอง นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยที่เล่าให้มาให้ฟังทั้งหมดนี้เนี่ยก็คืออยากจะบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยในยุคปัจจุบันเนาะมันก็จะมี choice นะฮะแล้วก็มี เป็นการโอกาสในการที่ให้น้องๆเนี่ยได้มีทางเลือก นะฮะในการประกอบอาชีพของตนเองนะครับซึ่งรวมไปถึงนะการเลือกของการเส้นทางการใช้ชีวิตเนี่ยฮะก็สมัยเดิมเนี่ยก็อาจจะบอกแหละว่าเฮ้ยแบบ ลูกหลานจบมาเนี่ยก็อยากให้เป็นข้าราชการอยากให้ทำงานตรงนั้นตรงนี้นะฮะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็ในอีกยุคนึงเนาะอย่างผมเองเนี่ยก็อาจจะเป็นอยู่ในช่วงของช่องว่างของ Gap Generation ซึ่งก็อาจจะเข้าใจทั้ง วัยของผู้ปกครองนะฮะแล้วก็วัยของน้องๆซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับว่าเทรนด์ของน้องๆเนี่ยนะฮะก็ขยับกันออกไปนอกระบบมากขึ้น นะฮะไม่ว่าจะเป็นปัจจัยทางสังคมปัจจัยเรื่องของรายได้ปัจจัยเรื่องของการใช้ชีวิต ปัจจัยเรื่องของลักษณะรูปแบบของการทำงานการทำงานในลักษณะของเอกชนหรือ ในลักษณะของการอยู่ร้านยานะฮะก็อาจจะเป็นไลฟ์สไตล์ที่น้องๆเขาพึงปรารถนาในการใช้ชีวิตในรูปแบบนั้นมากกว่านะฮะเพราะว่าถ้าเข้าสู่ระบบแล้วก็จะมีเรื่องของระบบราชการต่างๆที่มาเกี่ยวข้องว่า มันอาจจะทำให้กระทบต่อเรื่องของกระบวนการในการทำงานของ เด็กรุ่นใหม่ New Generation นะฮะซึ่ง ต้องบอกว่าคนที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็ออกกันไปเยอะนะฮะจังหวัดหนึ่งก็เฉลี่ยอยู่ที่ 3-4 คนที่มีการลาออกไป ซึ่งก็จะมีคำถามอีกแหละว่าทำไมถึงลาออกจากราชการ เนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกในตอนต้นคลิปนะฮะว่าทุกคนมี choice มีทางเลือกที่จะ เดินทางไปตามเส้นทางที่ตนเองเลือกนะฮะทั้งชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่งในครั้งหนึ่งเนี่ยนะ ทีนี้ในประเด็นถัดมาก็อันนี้คือเป็นเรื่องของการที่บอกว่าสายงานเราไปทางไหนได้บ้าง นะฮะ career path การเติบโตในแต่ละสายงานก็จะมี career path ของเขา ที่ต่างกันไปนะครับอยู่ที่เราสนใจที่จะเลือกเรื่องของรายได้เนาะรายได้เนี่ยก็ระบบราชการเนาะเป็นพนักงานราชการเนี่ยก็สตาร์ทเงินเดือนนะฮะหลักๆก็จะอยู่ที่ โดยประมาณนะฮะ 18,000 บาท เนาะมีค่าใบประกอบวิชาชีพ 5,000 บาทค่าเบี้ยเลี้ยง ขึ้นกับระดับความกันดารเนาะก็โดยเฉลี่ยเนี่ย 3,000 ถึง 6,500 พตส 1,500 ถึง 3,000 บาท แล้วก็ OT ก็หลักๆอยู่ที่ 6,000 ถึง 20,000 บาท โดยรวมสตาร์ทเนี่ยถ้าทางรัฐบาลเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 60,000 นะฮะที่เป็นช่องว่างเพราะว่าถ้ามันเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กจะไม่มีค่า เวรที่จำนวนมากแต่ได้เงินอย่างอื่น แต่ถ้าโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะฮะก็จะมีค่าเวรที่เกือบ 20,000 เวรจะเยอะหน่อยเพราะฉะนั้นยอดเงิน total รวมเนี่ยก็จะขึ้นไปที่ประมาณ 60,000 บาทขออนุญาตแชร์ทั้ง วิธีในเรื่องของการทำงานนะฮะแล้วก็การใช้ทุนนะฮะการไม่ใช้ทุนการเลือกพื้นที่ปฏิบัติงานนะฮะแล้วก็เรื่องของรายได้ที่เป็น รายได้ทาง เภสัชกรโรงพยาบาลหรือเอกหรือรัฐบาลนะฮะทีนี้ถ้าเป็นในภาคเอกชนบ้างถ้าอย่างร้านยาเนี่ยนะฮะก็ค่าใบประกอบวิชาชีพก็จะสูงหน่อยนะฮะ 10,000 ถึง 15,000 บาท 18,000 บาทขึ้นกับ ระยะเวลาของการทำงานหน้าที่แห่งนั้น OT ก็เฉลี่ยประมาณ 20,000 ถึง 30,000 จำนวนชั่วโมงต่อครั้งเนี่ยก็จะมีเรทอยู่ที่ประมาณชั่วโมงละ 180 ขึ้นถึง 200 250 แล้วแต่ นะครับเงินเดือนก็จะเป็นไปตามเรทมีค่าคอมมิชชั่น เพราะฉะนั้นโดยรวมในทางร้านยาทางเอกชนเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึง 70,000 ใน ช่วงแรกนะครับเนาะเพราะฉะนั้นในคำถามก็คือว่าโอกาสในการที่จะขาดแคลนแล้วก็ ถูก early retire หรือใดๆตามที่ในลักษณะของกระบวนการเอกชนไหมเนี่ยก็ต้องขอให้คำตอบแบบนี้แล้วกันว่าในอนาคตเนี่ยนะฮะเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มมีการขาดแคลนของการทำงานในการประกอบวิชาชีพของการเป็นเภสัชกรประจำร้านยา นะฮะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการแข่งขันในการ แย่งตัวเภสัชกรเนี่ยจะสูงขึ้นเพราะฉะนั้นโอกาสในอนาคตก็ยังเป็น channel หนึ่งที่เป็น choice เป็นทางเลือกที่ ต้องยอมรับว่าเป็นทางเลือกที่เหมาะที่ถ้าใครชอบทางงานร้านยาก็เป็น talent หนึ่งเหมือนกันนะฮะก็เห็นเพื่อนๆหลายคนนะฮะที่ทำงานในแต่ละสายงานที่ตนเองชอบเนี่ยก็ enjoy แต่เพียงแต่ว่าในหลักสำคัญที่อยากจะบอกทั้งทางผู้ปกครองนะฮะทั้งทางน้องๆเองคือว่า ถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราทำใน field ไหนแล้วก็ตามเราไม่ joy นะครับ เราขยับเนาะเราก็เปลี่ยนเราก็ย้ายนะฮะเราต่างมีทางเลือกเพื่อให้เราได้ตอบสนองไปตาม career path ที่เราต้องการเสมอนะฮะที่สำคัญคือต้องเรียนรู้สิ่งใหม่เห็นโลกใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะฮะว่าแต่ละโลกเนี่ยเขาเดินทางไปถึงไหน นะฮะการทำงานเขาเป็นอย่างไรโลกภายนอกมากขึ้น เราก็จะได้เห็นถึงการเปรียบเทียบนะฮะว่ามีความเหมือนความต่างมีอะไรบ้างที่เรายังต้องเรียนรู้นะฮะและเราเนี่ยยังเหมาะสมที่จะเดินในกระถางต้นไม้กระถางตัวเดิมอยู่หรือไม่นะฮะเพราะว่า เราควรที่จะไปหากระถางนะฮะที่เขารองรับในการเติบโตของเรา นะครับก็วันนี้สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับ ผู้ปกครองนะฮะคุณพ่อคุณแม่บุตรหลาน น้องๆที่จะเข้ามาเรียนเภสัชหรือนะฮะที่จะกำลังจะเรียนจบกำลังจะออกไป นะฮะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณมากๆที่ทุกท่านฟังจนจบนะครับถ้าเผื่อว่าสงสัยในประเด็นไหนอยากให้แชร์อะไรนี้ลองเล่าลองคุยกันได้นะครับเนาะก็อยากให้ทุกๆท่านได้เห็นประโยชน์แล้วก็ลักษณะการทำงานนะฮะของ วิชาชีพเภสัชกรรมในการเป็นเภสัชกรต่อไปในอนาคตก็เดี๋ยวเรามาเป็นเพื่อนร่วมวิชาชีพกันนะครับขอบคุณครับ